เท่านั้นไม่พอ ใครอยากจะเล่นโน้ตบุ๊กเฟซบุ๊กใครอยากจะเล่นไลน์กำลังเล่นกันอยู่หรือว่า YouTube ตามสบายเลยครับอย่างน้อย พี่เอกก็ไม่ต้องสอนวิชานี้ ไม่ได้มองหน้าเลย กำลังจะเข้าไปสอนวิชาฟิสิกส์พื้นฐาน ไม่มีเด็กมองหน้าเลยสักคนหนึ่ง เปิดโน้ตบุ๊กเข้ามาใส่หูฟัง ไร้สายก้มหน้าอยู่ข้างหน้า เราเข้าไปถามว่า เออนักศึกษาครับ วิชาฟิสิกส์พื้นฐานเนี่ยจำเป็นสำหรับวิชาชีพ ของคุณมากเลยนะหมอวิศวะวิทยาศาสตร์ต้องเรียน นะครับ เด็กก็ค่อยๆถอดหูฟังไร้สายออกมาแล้วเงยหน้าขึ้นมา อาจารย์คะอาจารย์คะหนูก็กำลังเรียนวิชาฟิสิกส์พื้นฐานเหมือนอาจารย์นี่แหละ แต่สอนโดย professor จากฮาร์วาร์ดได้ Nobel Prize ด้วยค่ะ เฮ้ยนี่กำลังสอนแข่งกับฮาร์วาร์ด professor Nobel Prize เว้ย กำลังเซเซอยู่ดี เด็กกวักมือไปดูอาจารย์คะดูสิคะมีซับไตเติลภาษาไทยด้วยค่ะ แล้วแบบนี้อาชีพผมมันจะเหลือแล้วครับมันจบไปแล้วครับ เพราะผมต้องสอนแข่งกับคนที่เก่งที่สุดในโลกซึ่งเขาสอนได้แม้กระทั่งในห้องน้ำตลอดเวลา ทุกวินาทีที่ต้องการ จบครับ นี่คืออาชีพของคนที่เก่งที่สุด อาชีพของคนที่คิดว่า สุดท้ายแล้วมาเป็นอาจารย์เป็นมหาลัยทุกคนต้องงอเราใช่ไหมครับ ขณะอาชีพที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นอาชีพที่ไม่ต้องแคร์คนมากที่สุดวันนี้ยังไม่เหลือเลยครับและอาชีพท่านล่ะครับ ท่านนั้นไม่พอท่านต้องเจอนี่ครับ คนที่นั่งหน้าสุด ในงานรับปริญญาคือที่หนึ่งรุ่นหรือเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองใช่ไหมครับ นี่ครับที่หนึ่งรุ่น ไม่อยากจะมารับไหมเนี่ย งั้นไปจากเตียงก็ไม่รู้ไม่สนใจหรือไม่ก็จบปริญญาอะไรสามบ้าง ปริญญาเอก กระแส I don't care เข้าถึงคนรุ่นใหม่หมดแล้วครับ ไม่แคร์เราจบมหาวิทยาลัยที่ดังแค่ไหน คณะที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ทำไมล่ะครับวันนี้ ท่านเห็นคนจบวิศวะมหาลัยดังๆเป็นวิศวะไหมล่ะครับอย่างที่พี่เล่าให้ฟังไม่เป็นเลย ไม่เป็นนักการเงินนะครับบางคนไปปลูกผักขายออนไลน์ก็รวยที่หนึ่งถาปัดเป็นสถาปนิกไหมครับไม่เปิดร้านกาแฟทำขนมขายเป็นไงครับโคตรรวย ที่หนึ่งบัญชีเป็น auditor ไหมไม่เป็น ทำเสื้อผ้าขายออนไลน์โคตรรวย เพราะงั้นแล้วเรียนอะไรมาไม่มีใครสนใจเลย ยิ่งลูกท่านหรือคนที่กำลังจะเข้ามา เด็กเขาเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่า the richest man on earth คนที่รวยที่สุดในโลกแล้วก็กด ปักตุดๆๆออกมาร้อยอันดับแรก จบปริญญาตรีกี่คนเดียวครับ บิลเกตวุฒิสูงสุดคือ มัธยม มาร์คซักเกอร์เบิร์กวุฒิสูงสุดคือ มัธยม คนที่รวยสุดในประเทศไทยวุฒิสูงสุด ประถม เด็กเขาไม่เห็นแล้วครับ ว่าปริญญาไม่ได้สำคัญเลยเลย หรือคนที่เรียนอะไรมาแล้วโอ้ฉันเป็นวิศวะจะไม่มีใครมาแย่งอาชีพฉันได้ฉันเป็นหมอนะครับฉันเป็นเภสัชฉันเป็นอะไรจะไม่มีใครแย่งฉันได้ ถามด้วยนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จทางด้าน ไอ ที ที่สุดของจีนเขาจบวิศวะจบ ไอ ที ไหมครับ เขาจบอะไรมาครับเขารู้ศาสตร์ภาษาอังกฤษครับแจ็คหม่าครับ จบครูภาษาอังกฤษมาครับ เพราะงั้นวันนี้ไม่มีใครแน่เลยครับไม่มีใครใหญ่เลยครับ และเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นแล้ว ไม่ได้แคร์ปริญญา ไม่ได้แคร์อะไรทั้งสิ้นเลย พี่ๆครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวฝรั่งนะครับ ลูกของคณบดีครุศาสตร์อุตสาหกรรมลาดกระบัง ท่านก็เป็นด็อกเตอร์ภรรยาก็เก่งเป็นด็อกเตอร์มีลูกคนเดียวลูกชายให้ลูกออกจากโรงเรียนตอนอายุสิบห้าครับ สิบห้าครับ คณบดีครุศาสตร์คือสอนคนออกไปสอนในห้องใช่ไหมฮะ ก็ต้องเชื่อในการสอนแบบเดิมแน่นอนเลยแต่ให้ลูกออกตอนอายุสิบห้า ตอนนี้ ลูกเป็นซูเปอร์โปรแกรมเมอร์อยู่ที่ซิลิคอนวัลเลย์ครับ Google Facebook เชิญแล้วแต่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะตั้งบริษัทเอง ผมกลัวเหลือเกินครับ ท่านคณบดีคนเก่งคนดีของผมเนี่ยจะลาออกครับ ลาออกไปนั่งเครื่องบินส่วนตัวเรือยอชต์บนเกาะส่วนตัวครับลูกจะเป็นอภิมหาเศรษฐีแสนล้านครับ ทุกท่านครับ คนในรุ่นท่านรุ่นผมท่านฟังคำนี้ให้ดีนะครับ จะเป็นลูกน้องเด็กไม่สินกินน้ำนม ใครกล้าว่าไม่จริงยกมือครับ ท่านไปดูเด็กที่เป็นยูทูบเบอร์ เรื่องของของเล่นใช่ไหมครับไรอันบ้างอะไรบ้างเด็กผิวสีปีที่แล้วเด็กสองขวบหาเงินได้ สองพัน ล้านครับ ขอโทษทีเจ็ดขวบ หาเงินได้ สองพัน ล้านครับ แต่ยกมือสิครับ คนวัยสี่สิบห้าสิบหาได้ สองพัน ล้านไหมครับ แล้วเด็กเจ็ดขวบที่หาได้ สองพัน ล้านลูกน้องเขาวัยท่านทั้งนั้นครับ เออมาจ้างผมก็ยินดีนะครับแต่กลัวไปจ้างฝรั่งซะหมดนะครับ เด็กเจ็ดขวบ หาเงินได้ สองพัน ล้านต่อปี สัปดาห์ที่ผ่านมามีการ ออกแบบสอบถามเด็กทั่วโลก ว่าเด็กทั่วโลกนะครับปัจจุบันนะครับก่อนมัธยมอยากเป็นอะไร ปีนี้ ทุกประเทศยกเว้นประเทศเดียวคือประเทศจีนตอบตรงกันก็คืออยากเป็นยูทูบเบอร์ เพราะเห็นเด็กเจ็ดขวบทำรายได้ปีละ สองพัน ล้าน มีประเทศจีนประเทศเดียวที่ยังสอนเด็กให้อยากเป็นอะไรครับนักบินอวกาศครับเหมือนรุ่นผมอยากเป็นนักบินอวกาศ ประเทศจีนยังสอนเด็กให้ยึดมั่นกับสิ่งที่ จับต้องได้จริง นั่นเป็นวัฒนธรรมของจีนให้เห็นว่าคุณต้องขยันก่อนยูทูบเบอร์ก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยทำมาถ่ายรูปแล้วก็หัวเราะอะไรต่างๆได้เงินไม่ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านจะได้เห็น เด็กของโลก เราเป็นลูกน้องหรือเป็น subcontract ให้เด็ก เด็กได้ ท่านได้เท่านี้ หรือเด็กจะ disrupt ท่านไปเลย ทำไมผมเชื่อยิ่งกว่าเชื่อ เพราะเด็กโรงเรียนสาธิตนานาชาติพระจอมเกล้าที่ลาดกระบังที่ผมทำขึ้นมาสิบกว่าขวบ เขียนโปรแกรม เอ ไอ บล็อกเชน ควบคุมหุ่นยนต์ได้แชมป์โลกทำได้ไหมครับ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ยังทำไม่ได้เลยครับทปอเพิ่งสปอนเซอร์เด็กสิบสามน้องฮับจากเชียงใหม่ไปแข่ง Google Sci Fair สิบสาม นะครับคิด เครื่องช่วยฟังสำหรับผู้พิการในการได้ยินทำได้ไหมครับ แล้วเด็กพวกนี้ ถึงโลกทั้งใบโลกทั้งใบถึงเขา ปังมานิดเดียวครับแสนล้านมันนิดเดียวครับ เพราะงั้นแล้วท่านอาจจะเป็นสับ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  ของเด็กเจ็ดขวบ เด็กเจ็ดขวบจะลบท่านออกไปจากประวัติศาสตร์เลย สมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่ครูสอนบอกว่าจงเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เพราะจะได้เป็นรองรับ ตอนนี้นะครับไอ้น้ำอยู่ในแก้วกรุณาโยนทิ้งไปเลยครับแล้วพักควักภาชนะมาเช็ดให้แห้งเลย เพราะมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย วันนี้เป็นยุคที่น่ากลัวที่สุดคือที่ท่านบอกว่าประสบการณ์เจ็ดสิบปีท่าน nothing ประสบการณ์ทั้งเจ็ดสิบปีไปแข่งกับเด็กเจ็ดขวบสิครับ ประสบการณ์ทั้งเจ็ดสิบปีไปแข่งกับเด็ก ที่สาธิตลาดกระบังสิบขวบหรือแข่งกับเด็กเชียงใหม่สิบสามนี่ครับ มันเป็นยุคที่วันนี้ผมไม่เคยคิดว่าเราจะมาเจอขนาดนี้ได้ นั่นหมายความว่าต่อไป มันไม่ใช่เด็กเจ็ดขวบแล้วต่อไปเราจะเป็นสับสับสับ subcontract ของเด็กสองสามขวบก็ได้ ใครกล้าว่าไม่จริง เพราะสมัยก่อนมาบอกว่าเด็กเจ็ดขวบจะครองโลกท่านก็จะหัวเราะครับ วันนี้ หัวเราะแบบแห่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 ไม่รู้มันจะมากินเราเมื่อไหร่ เด็กเจ็ดขวบกลายเป็นปลาใหญ่ไปแล้วครับ เราห้าหกสิบกลายเป็นปลาโคตรเล็กเลยครับ เพราะงั้นแล้วไม่ใช่โลกของเราอีกต่อไปครับพี่ๆ
สวัสดีครับ ผมไพบูลย์ต้องประสิทธิ์นะครับ ในนามของบริษัท บี พี เอส กรุงเทพกรุ๊ปครับ บี พี เอส กรุงเทพกรุ๊ปเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้านะครับ เป็นเครื่องพิมพ์คุณภาพสูง ยี่ห้อ เอช พี นะครับ แล้วก็ยี่ห้อ Epson รวมถึงเป็นตัวแทนการนำเข้าเครื่องพิมพ์จากจีนยี่ห้อ จี แซด นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเองเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของบริษัท สาม เอ็ม ประเทศไทยจำกัด โดยจำหน่ายวัสดุคุณภาพสูงจากบริษัท สาม เอ็ม นะครับ นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายแผ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นอะคริลิก แผ่นลูกฟูก แผ่นพลาสวูด หรือแม้แต่โฟมบอร์ด ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัท บี พี เอส Group กรุงเทพจำกัดครับ ก็ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับ มีความยินดีมาก ทำให้เรามีความรู้นะครับ ในแง่ของการปรับตัวเพื่อจะอยู่รอดในยุคที่เขาเรียกว่า disruption นะครับ
แล้วคนเดียวล่ะครับ ทำลายล้างเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้ไหมครับเฮ้ยได้มานานแล้วครับ คนนี้ใครครับซาลมอนคาน คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้อพยพมาจากบังคลาเทศ ไม่มีตังค์หรอกครับสอนลูกให้เรียนหนังสือให้ดี เขาก็ตั้งใจเรียนที่ลุยเซียนามากเรียนโรงเรียนธรรมดาครับก็ไปเรียน เอ็ม ไอ ที เป็นรุ่นน้องผม จบวิศวะ เอ็ม ไอ ที แล้วตามสูตรก็ทำอะไรครับ ไปเรียนบริหารธุรกิจที่ฮาร์วาร์ด จบ เอ็ม ไอ ที ฮาร์วาร์ดตามสูตรไปเป็นนักการเงินสิครับเงินเดือนเป็นล้านไม่พอใจครับซาลมอนข่านลาออกครับลาออกเป็นอะไรครับลาออกเป็นครูครับ แต่ไม่ธรรมดาครับเขาสอนญาติเขาก่อน และอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube ปรากฏคนติดใจครับทำเป็นหมื่นคลิปเลยครับตั้ง Khan Academy ให้คนทั่วโลกเรียนฟรีหมดเลยครับ ทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และมีซับไตเติลหมด อายุเพียงสามสิบนิดๆ Time Magazine ยกย่องเป็น บุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก สองพันสิบสอง และได้ชื่อเล่นว่าไงไหมครับ The University The School Killer นักฆ่าโรงเรียนนักฆ่ามหาวิทยาลัยใครจะไปเรียนโรงเรียนเรียนมหาลัยแล้วครับเรียนฟรีซัลมอนข่านดีกว่าลูกๆท่านก็รู้จักทุกคน โอ้ยคนคนเดียวทำลายล้าง ระบบโรงเรียนระบบโรงเรียนนี่เป็นระบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมนุษยชาตินะครับ ถูกเด็กหนุ่มคนเดียว ทำลายล้างได้แล้ว ผมเองก็เหมือนกันครับ แต่ก่อนไม่เคยเชื่อเลยเรียนออนไลน์ที่อะไรมันต้องมันเรียนอย่างแบบนี้มันต้อง action อะไรต่างๆปรากฏมีน้องที่อเมริกาบอกพี่เอคะลองเรียนหลักสูตรนี้ดูสิคะ Master Class เออเรียน ห้าพัน บาทเออพอไหวปรากฏเข้าไปเรียนแล้วช็อกครับ ได้เรียนตีเทนนิสกับเบอร์หนึ่งโลกเซเลน่าวิลเลียม ได้เรียนใช้เสียงร้องเพลงกับคริสติน่ากิลิล่า เรียนเต้นแรปที่แรปในงานรับน้องได้เรียนอัชเชอร์ ถ้าเกิดท่านไม่รู้จักอัชเชอร์ไม่ใช่คนยุคนี้นะครับไม่ต้องยกมือครับอัชเชอร์คือคนที่ปั้นจัสตินบีเบอร์หรือถ้าเกิดท่านไม่รู้จักจัสตินบีเบอร์เงียบสนิทเลยนะครับดังที่สุดในจักรวาลแล้วนะฮะ หรือเรียนโซโล่กีตาร์กับคาร์ลอสซานตาน่าเรียนเศรษฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งกับพอลครุกแมน Nobel Prize จาก เอ็ม ไอ ที จากพรินสตันและมี handout มาด้วย ห้าพัน บาทเลยอย่างนี้แล้วเราจะเหลือกันไหมล่ะครับ จบไปเมื่อวันวานก่อนวันวานแล้วครับ แล้วแชมป์โลกเขาว่าไงเขาบอกวันนี้ คนโคตรเก่งโคตรรวยไม่มีใครนอนแล้วครับ ไอ้คนนอนคือคนไม่โคตรเก่งไม่โคตรรวยไม่เก่งไม่รวยก็หลับหายใจไปเรื่อยๆครับ แต่คนที่โคตรเก่งโคตรรวยเบอร์หนึ่งของโลกไม่มีใครนอนแม้แต่คนเดียวแล้วครับ เขาเห็นแล้วจะอะไรเขากำลังจะเป็นอะไรอยู่เพราะเขาเห็นว่าคนที่รวยระดับเขาล้มหายตายจากไปหมดแล้ว เขากำลังจะเป็นเหยื่อรายต่อไป
ครับผมสวัสดีครับ ผมพานุพงศ์จิรานภาพันธ์นะครับ มาจากบริษัท เอ็ม บี เอ International แล้วก็บริษัท ซี เอส ที Supply ครับผม ในส่วนของบริษัท เอ็ม บี เอ นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องพิมพ์ยี่ห้อ เอช พี ยี่ห้อ Roland นะครับ แล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นะครับ ส่วนในส่วนในส่วนในของบริษัท ซี เอส ที เราเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สาม เอ็ม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทปกาวอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ความปลอดภัยในที่ทำงาน แล้วก็สติ๊กเกอร์สำหรับงานป้ายครับผม ความรู้สึกที่มางานวันนี้รู้สึกดีครับผมขอบคุณทีมงาน TABDA นะครับที่จัดงานกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าเราจะมีความรู้สึกว่าจะได้ความรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อจะไปพัฒนาในการทำงานและให้กับองค์กรของเราครับผม
มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที อันดับหนึ่งของโลกนะครับแม้แต่โทนี่สตาร์คไอรอนแมนยังต้องเรียนในหนังเลยใช่ไหมฮะ เอ็ม ไอ ที รวยสุดๆครับ แล้วนี่นะครับ คนที่รวยสุดๆเก่งที่สุดในโลกท่านดูเว็บไซต์หน้าหนึ่งเขาครับ <laughs> เลคเชอร์ก็ให้ฟรีนะครับข้อสอบพร้อมเฉลยให้ฟรีคลิปวิดีโอการเรียนการสอนก็ฟรียังไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะจ๊ะ อะไรเนี่ย ค่าเราเรียนที่ไปเรียนปีตั้งหลายล้านเข้าก็เข้ายากจะตายจบก็ยากตอนนี้เรียนฟรีหมดทุกอย่างฟรีหมดเล่นกันอย่างนี้แล้วครับ นี่คนรวยคนเก่งที่สุดนะครับใครก็อยากเข้าไปเรียนใช่ไหมใครมีลูกเรียนวิศวะสุดยอดความฝันเลยเล่นแบบนี้แล้วอะนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับยุคผู้หญิงใหญ่ อธิการฮาร์วาร์ด มาจากสายประวัติศาสตร์อธิการ เอ็ม ไอ ที นะครับมาจากชีวการแพทย์ ลืมความแค้นร้อยปี ฮาร์วาร์ด เอ็ม ไอ ที นี่แค้นกันมากนะครับ เพราะตอน เอ็ม ไอ ที ถือกำเนิดขึ้น ช่วง หนึ่งแปดหกศูนย์ กว่าเนี่ยฮาร์วาร์ดจะเทคโอเวอร์ ตอนนั้นฮาร์วาร์ดมีวิศวะนะครับแต่ เอ็ม ไอ ที ทำวิศวะที่ ต้องลงมือปฏิบัติได้ทำวิศวะแบบวิจัยฮาร์วาร์ดเห็นดีจะเทคโอเวอร์ ปรากฏว่าเทคโอเวอร์ไม่สำเร็จครับอธิการอาจารย์ศิษย์เก่ารุ่นแรกเอาบ้านไปจำนองเลี้ยงมหาลัยครับ แต่มันเป็นรอยแผลลึก ทำให้ เอ็ม ไอ ที มีปณิธานอย่างเดียวว่า Harvard ทำอะไรฉันจะไม่ทำอย่างนั้น Harvard ต้องมีศิษย์เก่าเท่านั้นถึงจะเป็นอาจารย์ได้ต้องเลือดแท้เลือดเข้ม เอ็ม ไอ ที อย่าหวังเก่งแค่ไหน ที่หนึ่งรุ่นไล่ออก เอ็ม ไอ ที นโยบายคือ เมล็ดพันธุ์ต้องโยนไปข้างนอกบ้านให้ไปเติบโตข้างนอก แล้วดึงไม้ดีๆข้างนอกมาปลูกในบ้าน เพราะงั้น เอ็ม ไอ ที จะมีคนจบมหาลัยแปลกๆเยอะ แต่ Harvard ต้องเป็นสายเลือดแท้เท่านั้นแล้วเลือดเขาเข้มข้นเขาก็ยังเก่งอยู่ แต่ เอ็ม ไอ ที สมัยผมเรียนอธิการมาจาก U of Michigan ถัดมามาจากเยลเป็นผู้หญิงด้วย ปัจจุบันผู้นำ เอ็ม ไอ ที มาจากไหนรู้ไหมครับ เวเนซุเอลาครับพูดภาษาอังกฤษยังไม่ชัดเลย ท่านเห็นไหมครับความคิดของคนที่เก่งที่สุดเป็นยังไงหัวใจมันเปิดเลย ปรากฏชนะฮาร์วาร์ดฮาร์วาร์ดห้าปีซ้อนเลย แล้วหว่านเมล็ดออกหมดเลย ที่หนึ่งรุ่นก็ห้ามเรียนปริญญาโทมีเอกต่อนะครับใจถึงไหม หรือที่หนึ่งที่จบปริญญาเอก คุณมาอยู่ตรงนี้คุณก็สอนเหมือนครูคุณ ครูคุณทำหน้ามุ่ยกับคุณหน่อยคุณก็ไม่กล้าหือแล้วออกไปให้หมด ไปเติบโตข้างนอกแล้วคนข้างนอกมาเติบโตข้างในมันมีความเกรงใจกัน ปรากฏสองมหาลัยลืมความแค้นกอดกันกลมเลยครับรวมกันเราอยู่ครับ ลงทุนกันคนละหลายพันล้านกลัวตายทั้งคู่ครับ สร้างแพลตฟอร์มให้คน หนึ่งพัน ล้านคนฟังไม่ผิดนะครับ เข้ามาเรียน เอ็ม ไอ ที Harvard ฟรีครับ นี่คือวิธีแก้ปัญหาของคนยอดเก่งข้อยอดรวย Harvard รวยแค่ไหนท่านรู้ไหมครับ ดูแลเด็กแค่ เก้าพัน คนเล็กกว่าลาดกระบังสามเท่ามีเงินเก็บ Endowment Fund สามสิบห้า billion หนึ่งล้านล้านดูแล เก้าพัน ไม่รวมที่ดินเงินลงทุนอีกนะ รวยขนาดนั้นกลัวตายครับ กลัวตาย คนรวยคนเก่งเวลากลัวตายเขาทำอย่างนี้ครับ ผมไปเจอเขาไปเจอ เอ็ม ไอ ที Harvard เฮ้ยทำไมให้เรียนฟรีขนาดนั้นเนี่ยมันใช้เงินเป็นหมื่นๆล้านเลยนะหัวเราะแห่ๆความรู้เป็นสมบัติของคนทั่วโลก หัวเราะแห่ๆขอโทษทีนะครับผมว่าเด็ก เอ็ม ไอ ที ผมรู้ทัน กลัวตายหนีตายวิธีการหนีตายของคนรวยคนเก่งทำยังไงไหมครับ ยกตัวอย่าง ธุรกิจ banking ธนาคาร ในอดีต เวลาเราจะโอนเงินข้ามธนาคารเสียฟรีใช่ไหมครับ เสียค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทยี่สิบบาท ทุกท่านทราบใช่ไหมครับไอ้สิบห้าบาทยี่สิบบาทแต่ละธนาคารได้เงินจากเราเนี่ยรวมๆกันแล้ว สามถึงสี่พัน ล้านบาทต่อปี เดี๋ยวนี้ธนาคารไหนนะกล้าเก็บเราบ้างไหมครับ ลองเก็บสิครับเราทำยังไงครับย้ายแบงค์หนีเลย แล้วธนาคารก็ออกมายอมรับนะครับยังไม่รู้เลยจะเอาเงิน สามสี่ พันล้านคืนจากเรายังไง แต่ถ้าเกิดเก็บ เราหนีหมด เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการแก้ปัญหาของคนรวยก็คือเอามาก่อนเอาคนมาอยู่กับเราก่อนในกระเป๋าก่อนเดี๋ยวค่อยไปตายเอาดาบหน้าค่อยไปหาวิธีทำมาหากินกับเรา เอ็ม ไอ ที คิดเหมือนแบงค์ทุกประการ รวยเอามาพันล้านคนก่อนแล้วไปตายเอาดาบหน้า มีคนพันล้านอยู่ในกระเป๋าอะเรารวยอะ เรามีความรู้คนอยากจะมาอยู่ เอ็ม ไอ ที Harvard นี่เอามาพันล้านคนเลยแล้วค่อยไปหาวิธีรอดตายกัน วันนี้ยังไม่รู้จะรอดยังไง เพราะซัลมอนคาน ศิษย์กตัญญูป่ะไม่รู้นะฮะจบ เอ็ม ไอ ที Harvard ทำลายล้างมหาลัยซะหมดเลย คนเดียวอะ ไอคนมีเงินล้านล้านยังสู้ไม่ได้เด็กหนึ่งคนฟรีต่างหาก จบสิครับเพราะงั้นซื้อตัวก่อน ค่อยมาอยู่มาอยู่กับมาอยู่กับพี่มาฟรีหมดมาอยู่ในกระเป๋าพี่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่าพี่จะจัดการไงกับน้องๆนี่คือวิธีแก้ปัญหาคนยอดเก่งยอดรวย เรามีเงินเท่าเขาไหมครับเราเก่งเท่าเขาไหมครับแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราไม่คิด เออคือว่า ไม่เหลือ แม้แต่พี่เอง อธิการบดีนะครับ เป็นศาสตราจารย์ ตั้งแต่อายุน้อยๆเป็นประธานที่ประชุมอธิการบดี เป็นนายกสภาวิศวกร เป็นนายกสมาคมเรียนทุนบาลไทยเป็นนู่นเป็นนี่หมดนะฮะ คิดว่าโอ้ยชีวิต comfort zone ใช่ไหมครับ มาถึงขั้นนี้แล้วอายุเท่านี้นะครับ ก็ รู้สึกว่าเราก็ fulfill ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วจะอยู่แบบเฉยๆเลยฮะ เหนื่อยสุดๆครับแทบขาดใจฮะเจ็ดวันต่อสัปดาห์กลัวตายเหมือนกันเลยครับ กลัวตายขนาดไหนครับขนาดสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำในชีวิตนะ อายสุดๆยังต้องทำเลยครับแรปยังต้องไปเต้นเลยฮะ เนี่ยดูสิครับ ต้องไปเต้นเลย ทำไมเหรอครับ ทุกปี เราต้องมีปฐมนิเทศเด็กใหม่ทุกมหาลัยอธิการบดีต้องขึ้นไปพูดกับเด็ก เจ็ดพันกว่าคน เราก็ต้องพูดมามามาเต็มไปหมดเลย นะครับลิฟต์โทรศัพท์มือถือให้ฟังเราอย่างเดียว นะครับเด็กก็หงุดหงิดกันนะ แล้วก็พูดสคริปต์เดิม สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆนักศึกษาที่รักทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ขอให้น้องนักศึกษาตั้งใจเรียนด้วยนะครับและอย่าลืมเข้าห้องสอบอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ฉะนั้นจะเข้าห้องสอบปลายภาคไม่ได้สำหรับน้องๆนักศึกษาที่ขี่จักรยานยนต์กรุณาสวมหมวกกันน็อกด้วยทุกครั้งนะครับ สคริปต์เดิมหมดมีใครฟังบ้างไหมครับ ไม่มีเลยครับ พอจะลงมา จากเวทีเด็กก็ได้กลับบ้าน น้องๆครับกรุณาปรบมือต้อนรับคณบดียี่สิบคณะขึ้นมาให้โอวาทต่อครับ เป็นไงครับส่งสัญญาณไปเครื่องรับไม่เปิดเลยครับ เพราะงั้นแบบนี้เสร็จดีครับ ก็เลย ต้องคิดอะไรที่มัน disrupt ตัวเอง คณบดีไม่ต้องพูดละอธิการไม่ต้องพูดละ แต่ละคณะให้เขียนแนะนำคณะตัวเองมาแค่หนึ่งประโยค คณะถาปัตย์ลาดกระบังคณบดีเขียนว่าไงไหมครับ เด็กถาปัตย์ลาดกระบังประหยัดไฟที่บ้านมานอนค้างคณะ นี่คือเอกลักษณ์ของถาปัตย์ใช่ไหมครับกันบ้านเยอะอะนอนค้างคณะไม่ได้อาบน้ำก็อยู่กันไปทำกันบ้านไปใช่ไหมครับ ให้แต่ละคณะเขียน แล้วจากนั้น ผมก็บังคับคณบดีมาเต้นแรปได้แค่สามคนนะทำสนุกสนุกครับ ไม่ได้มี production อะไรมีคนไปถ่ายมือถือไว้ นะครับ แล้วก็แชร์ ใครจะเชื่อหนึ่งสัปดาห์ห้าล้านวิว มันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่าสังคมไทยต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงสุดๆครับ โดยเฉพาะภาคการศึกษาใช่ไหมครับ แล้วผมเองก็ไม่ได้กล้าทำแบบนี้ครั้งแรกนะครับถ้าคิดดูนะครับเพลงแรปมันร้องง่ายไหมล่ะครับ หกนาทีถ้าเกิดมันแป๊กอะ นรกชัดๆนะครับ หกนาทีอะถ้าเกิดมันแป๊กอะ เจ็ดพันคนเนี่ยมันนรกชัดๆนะครับแต่ท่อนสุดท้ายที่ร้องว่าถ้าใครชูมือขอได้เอทุกคนเกียรตินิยมเกียรตินิยมโหเด็กชูมือแล้วเฮกันทั้งห้อง แล้วก็ถอดเสื้อถอดหมวกออก ให้โอวาทสคริปต์เดิมคราวนี้ยิ้มอยากจะฟังหมดเพราะก็เห็นว่าพี่เอพยายามจะเป็นเขา พยายามเข้าใจเขา และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับสี่ปี